วันนี้เรามีแผนการอันชั่วร้าย เราจะมาเปลี่ยนต้นไม้ธรรมดาให้เป็นไม้ด่างเพื่อพิชิตเงินคุณแม่กัน ว่าแต่เราจะทำสำเร็จไหม เราจะทำได้แบบแนบเนียนสักแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Topby Toast จ้า ช่วงเนี้ยที่บ้านของท็อปเนี่ยอินกับการปลูกต้นไม้มากเลยทุกคนแล้วก็กระแสไม้ด่างมาแรงมากเลยทุกคนแล้วคุณแม่เขาก็บอกว่าท็อปมาอยากได้ไม้ด่างจังเลยเขาก็บอกมานะว่าโหมาไม้ด่างอะราคามันแพงมากเลยนะมาต้องเตรียมเงินเป็นแบบหลักหมื่นเลยนะมาบอกว่าได้มาจะเตรียมมาจะเอา เราก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะมาทำการหลอกขายไม้ด่างให้กับคุณแม่กันนะทุกคนวันเนี้ยท็อปอะปาล์มแล้วก็เมย์3คนเนี่ยคิดแผนชั่วร้ายออกเลยทุกคน วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันการทำไม้ด่างเพื่อเอาไปหลอกขายคุณแม่กัน ดูสิว่าคุณแม่จะเลือกซื้อต้นไหนนะทุกคนแต่ว่าการหลอกขายมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วปะอันนี้คือทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะอย่าทำตามนะคะและการที่เราเอาสีไปทาต้นไม้มันก็ผิดอยู่แล้วปะทุกคนต้นไม้จะสังเคราะห์แสงยังไงอะ ตอนแรกนะทุกคนท็อปคิดว่าเราจะเลือกต้นไม้ที่ปลูกจากในบ้านนะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยเราปลูกแล้วเราก็รักไปทุกคนเรากลัวน้องตายทุกคนเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อต้นไม้ข้างนอกกันนะทุกคนไปร้านต้นไม้ แต่ก่อนที่จะออกไปนะทุกคนเดี๋ยวท็อปขอไปเดินดูต้นกล้วยตรงนู้นก่อนท็อปจำได้ว่าเหมือนมันจะมีต้นกล้วยอยู่ตรงนู้นนะทุกคนคือแม่ของท็อปอะชอบต้นกล้วยมากๆเลยทุกคนแม่บอกว่ามันจะได้ทำอะไรกล้วยๆแม่เป็นแบบสายมูเตลูทุกคนถ้าท็อปทำกล้วยด่างท็อปอาจจะมีโอกาสชนะสูงด้วยทุกคนไหนอะกล้วย
ไหนมีด้วยเหรอ
นั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่เหรอเออเหมือนจะใช่
นั่นน่ะ เฮ้ยมันคือต้นกล้วยจริงๆด้วยอะทุกคนถ้าท็อปหาต้นไม้ไม่ได้ที่ร้านต้นไม้นะทุกคนท็อปจะมาเอาต้นนี้แหละต้นกล้วยเพราะว่าน้องอยู่ตรงนี้น้องก็น่าจะตายนะทุกคนน้องน่าจะโดนหญ้ากิน เฮ้ยปาล์มไส้เดือนยักษ์
มันใช่เหรอ
ดูดิหรือกิ้งกือ
กิ้งกือ
อ๋อเหรอดีนะทุกคนที่ไม่ได้เหยียบน้องเนี่ย ไหนมีใครมีแผนการอะไรบ้างสำหรับวันนี้สำหรับเขาเนี่ยเขาต้องต้นกล้วยอยู่แล้วเพราะว่าคุณแม่อยากได้กล้วยอยู่พอดีเลย
ส่วนผมที่จะเอาเงินชนะไปซื้อ iPad
เมย์
ยังไม่มีไอเดียแต่ว่าฝีมือดีไปวัน
ยังไม่มีไอเดีย โอ้โหขิงปี
ผมก็ฝีมือดีผม
ผมก็ฝีมือดีผมก็ฝีมือดี
ก็ระบายสีสวย
ขิงกัน
อ่า รอดูรอดู
มากเลย
ต้นอะไรที่เขาแบบว่าแพงๆมากในไม้ด่าง
ต้นมอนสเตอร่าด่างแพงไหม
ผมเห็นเขาขายเป็นล้านเลยนะ
จริงโอ
แล้วเราจะซื้อมายังไง
ต้นพลูด่าง
พลูด่างมัน5 บาท 10 บาทป่ะ
ก็บอกว่ามันเป็นพลูด่างสายพันธุ์ใหม่เราก็ทำให้มันด่างแปลก
เช่นด่างแดงอะไรเงี้ย
ไม่ มาชอบความหมายเราต้องบอกว่าไม่ใช่พลูด่างเราต้องบอกว่าพลุด่างถ้าแบบว่าปลูกแล้วจะแบบดังพลุแตกเลย
ๆเออ
โอ้โห
แต่พลูด่างนี่เป็นยังไงอะ
พูดอะ เวลาต้นไม้อยู่ใกล้มากทุกคนเนี่ยถึงแล้วร้านต้นไม้ มีต้นกล้วยไหมครับ
มีค่ะ
อยู่ตรงไหนล่ะครับ ฝ้าเต็มแว่นเลยอะ <laughs> มีต้นกล้วยด้วยอยู่ตรงนู้น อันนี้เท่าไหร่
3 ต้น 100ค่ะ
ท็อปได้แล้วทุกคนต้นกล้วยท็อปจะเอากล้วยต้นนี้ นี่
ของเมย์ได้ยัง
ยังไม่รู้จะเอาอะไรเลยอ่ะเขาเอาของกล้วยๆเราต้องเอาของยากๆแต่ตังของพี่
เมย์เอาอันนี้ป่ะเกาหลีสีด่าง
ทำยังไงก่อน
อ้าวก็เมย์บอกว่าเมย์เป็นคนมีฝีมือ
สร้างงานอาร์ตเงี้ยเหรอแบบว่าอารมณ์แบบปล่อยผมนึงอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่น่าจะเสร็จ
นี่ไงท็อปต้นด่างของจริงเลยแต่ใบมันขาดไปแล้ว <laughs> เราต้องเรียนแบบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เราต้องจำไว้กันนะจำไว้จำไว้ ตอนนี้เราก็ได้ต้นไม้มาครบแล้วนะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ตอนนี้ท็อปได้กล้วยนะทุกคนส่วนป้ามกับเมย์เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านดีกว่าว่าเขาได้ต้นอะไรมาทำกันบอกเลยว่าไม่เคยมีต้นไม้แบบนี้เอามาทำเป็นด่างอะทุกคนป้างั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยได้ต้นไม้อะไรบ้างแล้วมีเทคนิคอะไรในการเอาชนะบ้างส่วนตัวท็อปเลยเน่ต้นแรกท็อปต้นกล้วย ส่วนเทคนิคในการเอาชนะนะทุกคนนี่ท็อปมี reference มาจาก Google เลยทุกคนลอกตามนี้เป๊ะชนะแน่นอน ส่วนต้นของเมย์นะทุกคนนั่นก็คือต้น
มะนา
มะกรูด
ว
มะกรูดบ้าเลยลูก
มะพร้าวส้มโอ
มะนาวเทคนิคของเมย์ในการเอาชนะในครั้งนี้คือ
การไล่เฉดสีแบบสวยๆเหมือนหน้าตา
โคตรขิงอะทุกคนเราจะยอมไม่ได้
ไม่ได้
ส่วนต้นสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือต้น
มะพร้าว
มะพร้าวโหลูกใหญ่มากเลยอะเทคนิคในการเอาชนะครั้งนี้คืออะไร
ก็คือการสร้างลายด่างที่ไม่เหมือนใคร
คือลาย
เพราะมันจะเป็นลายด่างของสุนัขดัลเมเชียน ทนายเห็น นี่มันอันเล็กสุดแล้ว
จริงปะเนี่ยแล้วไม่จะตัดยังไงอะ
ไม่งับตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องทำเยอะ
ไม่ได้ ขาดไหมอะ
งับ
ตัดมันออกเลยเหรอ
ใช่ ตัดไม่ได้อะสงสัยมันอยากอยู่กับเราปล่อยข้างดีกว่า อุ้ย
พลังที่มี
เสื้อทะลุไหม
จริงๆแล้วมันมีไหมมะนาวด่าง
มีเนี่ยเพิ่งหาเจอมามันเป็นมะนาวเหลืองด่าง
มีเหรอ
ไหนนี่มันมีด้วยเหรอ
มีสวยป้าสวยเนาะ
เฮ้ย อย่างสวยอ่ะ
เออ
มีมะพร้าวด่างไหมหาให้หน่อยอยากเห็นอ่ะ
มา
นั่นสิ
อันนี้เรียกด่างปะ
ไหน
มะพร้าวด่างปะ
ทำไมมันขาวไปทั้งนั้นแบบนี้อ่ะ
ไหนอะ
เริ่มไม่แน่ใจ
เฮ้ย
มาทุกคนเรามาลงมือกันดีกว่าตาม reference แล้วสีเขียวโอ้ไม่มีด้วยจะต้องผสมเอง
ก็สีขาวกับสีเขียวไงก็สีขาวกับสีเขียวไงก็มันไม่มีสีเขียวเนาะ
ใช่
ก็ต้องเป็นน้ำเงินเหลืองไหม
ความรู้แม่สีไม่มีเลยนะปาล์ม สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีเขียว
อ๋อเขียวมิ้น
เออว่ะเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นเขียวเรืองแสงแบบนี้
สว่างเกิน
reference เป็นเขียวแบบเขียวธรรมชาติอ่ะ
เขียวพาสเทล
แล้วนี่เขียวอะไรเนี่ย
เขียวเรืองแสง
โอ้ my god
แค่ผสมสียังไม่รอดเลย
เราจะระบายรอดเหรอ
ทำไมไม่เริ่มกับใบเล็กฝึกใบเล็กก่อนไหม
ถ้าว่าเราไม่ใช้ไม่ได้ก็หักทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ถือว่าไม่เคยมีใบนี้มาก่อน
โอเคฝึกกับใบเล็กก่อนนะ
จะรอดไหมเนี่ย
มันคนละเขียวกันนะปาล์ม
มันไม่เหมือนต้นไม้ด่างมันเหมือนต้นไม้ระบายสี
เดี๋ยวขอผสมสีใหม่ขอผสมสีใหม่ก่อน ไหนคุณปาล์มกำลังทำอะไรอยู่
ทำเมเชียนไงเป็นวงกลมอ่ะแต่ว่ามันระบายยากเพราะว่าใบมันขรุขระ
อันนี้ก็ชอบทิ่มตา
ผมว่ามันยากกว่าที่คิดมากเลยอ่ะมันไม่ใช่เข้าไปในเนื้อของใบไม้จริงๆอ่ะ
เพราะว่าใบมันเป็นแบบเส้นๆนะเนาะ
แล้วมันก็ดูเป็นสีทาๆเลยอ่ะมาต้องจับได้แน่ๆเลยอ่ะ เราก็จะอดได้ iPad เครื่องใหม่ไว้เล่นเกมเหรอ
เฮ้ยมันได้อยู่ปะวะถ้ามันแห้งแล้วอะ
เพราะว่ามันไม่ได้นะ
มันได้อยู่นะ
ไม่ได้ดูเหมือนของเขาเลยแย่เหมือนกันเลยดาเมเชียน เฮ้ยแต่ทำไมของเมย์ดูดีอ่ะ
ฮะ
เนี่ยมันก็ได้อยู่นะเม
พวกสีปลอมมา
ไม่ได้มันไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่เหมือนยังไงเหมือน reference จะตาย
ไม่ได้อ่ะสีมันโดดอ่ะ
แล้วมันก็ดู
ก็ด่างก็สีขาวก็ต้องโดดปะ
ไม่มันดูปลอมๆเหมือนของเขาเลย
ใช่มันดูปลอม
ไหนขอดูของเมย์
ไม่ได้ งอนี่เทคนิคแบบ เอ้ย
เฮ้ย อันนี้ทำไมต้องระบายทั้งใบอะด่างมันไม่ได้เป็นทั้งใบนะ
โอ้ไม่รู้มันเป็นเทคนิคอันนี้คือเราระบายไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตัดสีขาวด่าง
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยตัดอันนี้ดี
อ๋อ
แล้วเริ่มใหม่
ใช่
ผมก็จะใช้แต่สีขาวนี่แหละ
ไหนของเขาไม่ได้ตรงไหนเอาปากกามาวง
อะไร
แล้วงงอย่างเงี้ย
ได้มันได้อยู่
วงอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวดูนะว่าเขาอะเสร็จแล้วอะของเขาจะสวยที่สุด
โอ้ได้ได้
เขามั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่ดี
เฮ้ยพอใบนี้มันแห้งมันมีความได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยมันจะต้องมีราคาที่สูงมากแน่ๆ ได้กี่ใบแล้วเนี่ย
ไม่เดียว
มันจะเสร็จไหมเราอันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะก็อย่างนี้ไง
ถอดออกเหรอ
ใช่
ไม่ต้องมีใบเดียว
ไอ้วะขี้โกงอ่ะอ๋อใบมันไม่สวย
สวยอ่ะ ใบมันไม่สวย
ไหนขอดูใบที่เสร็จแล้วหน่อย
เห็นไหมอ่ะ
ไม่มันใบ เฮ้ยมันดูแบบมันธรรมชาตินะ
ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมชาติ นี่ก็ดูธรรมชาติ
ก็สวยอยู่ ทุกคนกำลังเร่งมือนะครับของเมย์ได้แค่2ใบเองอ่ะ
2 ชั่วโมงจะเสร็จไหมคุณน่ะของคุณน่ะคุณยังไม่เริ่มเลย
ก็เสร็จ
นี่แต่ของครับดูไปดูมามันสวยอ่ะ
เห็นมากผมบอกแล้วต้องรอมันแห้ง
เมย์ดูดิเมย์
นี่
เนี่ย
เห็นนะเริ่มได้อยู่
เออได้
พูดออกมาสิพูด
โอเคโอเคได้อยู่
เริ่มได้อยู่เห็นนะ
แอบเด็ดใบทิ้งอีกแล้ว
อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใครเด็ด
อะไรดังเปาะเปาะ
เนียนแล้วนะ
ใบไม้ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จก็เลยหักทิ้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เสร็จ
ระบายปั๊บ
สวยไหม
สวย
เฮ้ยทำไมของทุกคนเริ่มสวยแล้ววะ
เป็นไงธรรมดาไหนไหนไหนโชว์ของตัวเองดูสิ
สวย
ก็อยู่นี่ดีออก
เนื่องจากว่าเราเป็น professional ทางด้านงาน art นะทุกคนผลงานของท็อปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่คนอื่นยังไม่เสร็จเลยทุกคนรู้แล้วว่าชนะใสๆเดี๋ยวเราไปหากระถางมา up ราคาดีกว่าทุกคนไปเดินหากระถางกัน ตอนนี้ผลงานของทั้ง3คนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันทีละคนเนาะไปเริ่มจากเมย์ก่อนเลยแล้วกัน
นี่อันไหน
นี่ไง
นี่
ทำไมใบมันเหลือแค่นี้
นี่ไงใบอยู่นี่
มันร่วง
ใบอยู่นี่
ใบมันร่วง
ใบร่วงจริงปะ
จริง
ไม่รู้ให้ทุกคนตัดสินเองอันนี้มีชื่อผลงานไหมเนี่ย
ไม่มีแต่ว่ามันออกมาจากใจ
ผลงานที่2ก็คือกล้วยด่างในฝันนะทุกคนเป็นผลงานของท็อปเองนี่ท็อปฝันว่ากล้วยด่างท็อปเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย
สวยเนาะ
สวย เห็นไหมสวยใช่ไหมล่ะโอ้โห
หยิบของผมด้วยผลงานที่3
ผลงานที่3นะทุกคนมาจากแรงบันดาลใจคืออะไรวะ
มะพร้าวด่างลายจุดไงสวยเนาะ
สวยสวยเนาะ สวยเนาะ
สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
สวย
อยู่ เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนตัดสินดีกว่าว่า3คนเนี่ยคุณแม่จะเลือกซื้อต้นไหน
ต้นนี้
ต้นเขา
ต้นนี้สรุปต้นนี้ได้ เพราะว่าสวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
สวยสวยอยู
สวยอ่ยู่
ต้นไหนจะถูกใจม้าวะเนี่ย
ขอ represent ก่อนกล้วยด่างต้นนี้สวยมากเลยนะเขาขายกันแบบราคาหลักล้านเลยนะเตรียมเงินมาเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ โอ้โหเยอะเลยจ้า
อันนี้คือกล้วยด่างอะมะ
อืม
กล้วยด่างอะมาบอกว่าทำอะไรมันจะกล้วยกล้วย
ใช่
สายมูเนี่ยเห็นไหมเข้าแก๊ป present อันต้นที่สองอะต้นที่สอง
ใช่ อ่า
ต้นมะนาวมันจะแบบมีความ
ไหนขอหันความด่างหน่อย
นี่ความด่าง
ด้านนี้ไม่เห็นความด่างเลยมันปลอมๆไหมมะ
ไม่ปลอมเนาะ
มันปลอมๆไหม
นิดนึงนิดนึง
ทำไมพูดงั้นน่ะ
นิดนึงนี้แบบถนอมน้ำใจนะเนี่ยถ้าไม่ถนอมนะปลอมเลยมือก็ไม่เนียนนะเนี่ย
ถ้าไม่ถนอมน้ำใจอ่ะ นี่นี่นี่จมูก
จมูกก็มีละเนี่ย
ใช่ไหม
ต้นสุดท้ายที่ต้อง present ไหมเนี่ย
มีเสนออีกไหม
อันนี้เป็นมะพร้าวด่าง
นี่อันนี้เป็นมะพร้าว มันเป็น limited edition บนโลกใบนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย
อ๋อ ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่
สรุปแล้ว
สรุปแล้วนะหมอม้าจะบอกนะว่า3ต้นนี้สวยหมด
อืมแต่
แต่ มาไม่ซื้ออ่ะมาไม่ซื้ออ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันปลอม มันปลอมชัดๆเลยเนี่ยหมาม้าเห็นแล้วเนี่ยมัน
เอาแล้วถ้าไม่โป๊ก็คือซื้อใช่ปะ
ถ้าไม่โป๊ก็คือซื้อถูกใจ
อัน
สวยใช้ได้
นี้มันคือต้นไม้ด่างปลอมใช่ไหม
ใช่
มาจับผิดได้ใช่ไหม
ใช่
โหอุตส่าห์ทำมาซะสวยขนาดนี้ทุกคน
แค่มองก็รู้แล้วเนี่ยมันคือการป้ายเอา
สรุปไม่เจอ
ไม่ซื้อ
เก็บเงินดีกว่า
เก็บเงินเข้ากระเป๋า สัตว์เตรียมมันทำไมเนี่ย
โอ้ยทุกคนโป๊ะแตกอ่ะสรุปไม่ได้ตังค์เลยออกมาไม่ซื้อสักต้นเลยทุกคนโอเค
แต่รวมๆแล้วนะสวยฝีมือสวยทั้งนั้นเลยเนี่ย
แต่ว่ามัน
ให้กำลังใจ
ใช้ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่ามันปลอมไปหน่อยนะคะ
โอเคไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน bye bye จ้าไปเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปปลูก
ลองเอาไปปลูกดูเผื่อมันไม่ตาย
ไปปลูกได้แล้ว เผื่อมันเป็นด่างจริงเลยไง
นะ
เป็นไปได้เหรอ
มาก็จะให้เงินใช่ปะ
ถ้ามันเป็นด่างจริงนะ
เออ
ให้
เออเก็บไป
มันจะเป็นไปได้ยังไงทุกคน
ก็นั่นไง
อะไรนะ
เตรียมได้อย่างดีไม่ได้ใช้เลยเนี่ยดูสิ
มาให้ก็ได้นะเนี่ยเขาแบบอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ
ตีเลยนี่ของปลอมไม่ยาวเงินไปอะคืนคืนคืน